สวัสดีค่ะ วันนี้แวะข้างทางแป๊บหนึ่งนะคะ ไปดูวิวภูเขาสวยๆ บ้านหลังนี้จ้าบมากเพื่อนๆสวยมาก เอออันนี้ฟืน เขาทำฟืนตัดฟืนขาย โอ้โห มันสวยมากเพื่อนๆ อุ้ยสวยอ่ะ
มึงถ่ายรูปตรงนี้ให้กูหน่อย
เพื่อนมึงไปยืนตรงนี้นี่เมื่อดูตรงนี้นี่ไปยืนตรงมุมเสาเลย ไปอีกไปอีก
มุมเสาเหรอ
เออ พอพอ สวยอ่ะ เดี๋ยวให้กูทำวิดีโอมุมนี้แป๊บนึง
เออแต่โอ้
เห็นไหม
ว่ะเบอร์นี้สวย
เวิ้งอย่างสวยเลย
มึงก็รอเหรอ
มันได้บรรยากาศมากค่ะ ยังไงต้องแวะค่ะ ผ่านไม่ได้เลย ยังไงขอแวะก่อนเพื่อนๆ มันสวยมากอะ คือ คือมันโล่ง มันสบายใจ มันเปิดมากค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุข โชคดีปีใหม่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ